สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมา แยก ครีปปลาวาฬด่าง เพื่อที่จะขายให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ เพื่อนของเราคุณสุนีอยู่ที่จังหวัดพังงานะคะ แล้วก็คุณแม่ณัฐการ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะสนใจครีปปลาวาฬด่าง เดี๋ยวเราจะให้เลือกนะคะว่าชอบต้นไหน ราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวขอแยกก่อนนะ มาเริ่มที่ต้นที่หนึ่งกันก่อนค่ะต้นนี้นะคะ ราคา ต้นแรกนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ รวมส่งนะคะ ต้นที่สอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ต้นที่สาม สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ สองร้อยสี่สิบเก้าบาท ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ สองเก้าเก้าค่ะ และต้นนี้ ตัวนี้สองห้าศูนย์นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะถ้าเพื่อนจะรับนะ ไปกับต้นอื่นห้าสิบบาทค่ะ ส่วนต้นนี้ต้นสุดท้ายเราไม่ขายนะคะ ฟ้า ทลายโจรเราจะเก็บไว้ ปลูกเป็นอาหารน้องนกนะคะหรือใครจะรับเราก็จะแถมให้ค่ะ แต่ไม่ขายนะคะ วันนี้ก็มา รีวิว แบ่งปัน ครีปปลาวาฬด่างค่ะสำหรับใครที่สนใจตามหานะคะ เดี๋ยวจะส่ง คลิปให้คุณแม่ณัฐการอยู่พิษณุโลกนะคะ แล้วก็คุณสุนีนะคะ เดี๋ยวจะเลือกให้นะคะว่าชอบต้นไหน เดี๋ยวขอเลือกให้คุณสุนีแล้วกันค่ะ เลือกต้นที่สามให้นะคะ ให้คุณสุนีที่อยู่ จังหวัดพังงานะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ใบลายสวยค่ะ อันนี้แยกออกให้คุณสุนีนะคะ ที่อยู่พังงาค่ะ ส่วนต้นอื่นๆนะคะ เพื่อนๆเลือกได้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ